เออใช่เพราะมันเป็น Excel ไง คู่หนึ่งก็ตกประมาณสามร้อยมั้งโคตรคุ้มเลย
แตกไอ้เหี้ย
อาจจะว่างไหม
โอ้ยเฮียคมอ่ะ
มันทักกูมาตอนประมาณห้าโมง
เออ
สี่โมงห้าโมงอ่ะ อ๋อบ่ายสามเว้ย
กูว่ามันกลับ
มันทัก
กูไม่ใช่กูว่ามันกลับก่อน
มันทักกูมาว่าในอาการีนาเนี่ยแหละ ว่าอยู่ไหนกูก็บอกว่าเนี่ยต่อแถวซื้อโค้ดอยู่ แล้วคราวเนี้ย มันก็ไม่ตอบกูเลยเว้ย กูก็แล้วกูก็บอกเออเนี่ยอยู่คนเดียว แล้วกูก็ มันก็ไม่ตอบกูอ่ะมึง กูก็เลย ทักซ้ำอ่ะแล้วกูก็เข้าไปดูมันขึ้นว่ามันเล่นเกมอยู่แต่คือตอนที่มันทักกูมาตอนแรกอ่ะ มันขึ้นออนไลน์คราวนั้นกูก็เลยฉุนนะมึงคือแบบ มึงกลับไปก่อนมึงไม่บอกกูแล้ว แล้วพอกูตอบอ่ะ มันทักมาแล้วกูตอบอ่ะ แล้วมันก็ไม่สนใจอ่ะมันก็เล่นเกมอ่ะมึง อ้าว อีนัทหลุดไปตอนไหน ลงลงหรือลงนะ